สวัสดีครับ สวัสดีกับอีฟ พีระดา ชาแนลครับ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศ งานลอยกระทงคืนนี้ของเทศบาลบางเสาธงค่ะ จะพามาดูจุดเช็คอินถ่ายบรรยากาศลอยกระทงวันนี้ มาเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งจุดเช็คอิน งานลอยกระทงเทศบาลบางเสาธงวันนี้ เบิ่งจุดจะพามาเบิ่งจุดเช็คอินเนี่ย เดี๋ยวจะ ตอนกลางคืนก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะพี่นะ ตอนกลางคืนอีกแบบหนึ่งนะ จุดเช็คอินนะพี่นะโอ้ย มาเบิ่งนะจ๊ะลอยกระทงบางเสาธงเลยหมดแรง ผู้ใดอยู่ แถวแถวนี้ก็มาได้แล้วจ้ะ ตรงลอยกระทงอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ พามาชมบรรยากาศลอยกระทงคืนนี้ ลอยกระทงประจำปี หกห้า ยุทธวิถีบางเสาธง จุดเช็คอินนะจ๊ะจุดเช็คอิน ซุ้มทางเข้า มาเช็คอินได้เด้อพี่น้องผู้ใดอยู่แถวนี้ จุดเช็คอินลอยกระทงมาแล้ว ฮักน้าบางเสาธง มาเด้อจ้าเด้อลอยกระทงหมดแล้ว ผู้ใดอยากไปชมงานลอยกระทง ว่าได้จัดมา สองปีแล้วมั้ง โควิดเนี่ย เบิ่งรถล่าไปนะเบิ่งรถล่าไปนะ เบิ่งรถล่าไปนะ อันนี้ข้างหลังนะจ๊ะยางออกมาจากข้างหลังเทศบาล บรรยากาศลมรื่นเลย โอ้ยมีฟางพร้อมแล้วฟาง นะ นั่งบ่ได้อีก จุดเช็คอินลอยกระทง บางเสาธงคืนนี้สนามหญ้า เป็นตานั่งเลยพี่น้องหญ้าก็ได้ พี่เดียบรรยากาศยามมื้อแลงนี่ คือสิดีเด้ พี่เดีย หญ้านี่เป็นตานั่งเลยพี่น้องเป็นตานั่งโอ้เช็คอินเลยนะ <laughs> นะจ๊ะ มีผู้คนมาเช็คอินเด้อพี่น้องมาเช็คอินได้เลยเด้อตอนกลางวันก็มาเช็คอินได้ ตอนกลางคืนเนี่ยสิงามเด้อพี่น้องตอนกลางคืนน่ะ มาลอยกระทงกันได้ล่ะผู้ใดอยู่แถวนี้นะ สวยสวยสวยนะ เพิ่นกำลังเตรียมงานจ้ะมื้อแลงก็สิ ก็สิมี ของขายเยอะแยะมากมายติดถนนจ้ะตรงนี้ติดถนนเส้นนี้ ติดถนนเส้นนี้นะ มื้อแลงกลับบ้านรถติดแน่นอนนะตอนนี้ก็ติดแล้วเริ่มติด เริ่มติดแต่เช้าแล้ว ติดถนนเส้นนี้นะคะติดตรงนี้ เบิ่งรถติดไปพร้อมเบิ่งรถติด มีถังขยะให้บริการนะ เป็นตานั่งก็แล้วนะ นั่งเขาก็บ่เห็นแต่ว่า <laughs> นั่งบ่ได้เลย ต้องมีคนมานั่งตรงนี้สิถ่ายได้เนาะ โอ้บรรยากาศตอนนี้ก็สดชื่นนะจ๊ะลมเย็นอยู่เด้อ เห็นว่า แดดแดดอยู่เนี่ยก็ลมอยู่เด้อพี่น้องลมนะ ลมเย็นอยู่นะ เอาละพี่น้อง ไปกันเถอะ หมุนแรงหมุนแรงว่ากันอีกเที่ยหนึ่ง โอ้ดอกไม้ ทางยางกลับเขาที่ทำงาน เรามาเช็คอินเลย รถติดรถติด ยางถอยหลังเลยมันดิ ละ